สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์สอนเล่น ADC ทุกตัวใน LOL นะครับ ตอนนี้ก็เป็น EP สุดท้ายแล้วนะ <laughs> เกินไปละ กับ Samira นะครับ ADC ตัวใหม่ล่าสุดของเกม League of Legends นะครับ ซึ่งจะโกงหรือไม่โกงนะครับ มันก็โกงอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ Samira เนี่ยเป็นผลงานของผู้พัฒนาแชมเปี้ยนที่ชื่อว่า Blake Smith นะครับ ผลงานที่มาของเขามีดังนี้ครับ Ivern Ornn Sylas Fiddlesticks แบบ rework นะฮะ Diana แบบ rework ซึ่งจะเห็นได้ว่าไม่มี ADC มาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ดูว่าฝีมือของเขาเนี่ย ใช้ได้เลยฮะ ตัวต่อไปก็คง ulti ตายยก map เลย ก็ไม่น่าจะโกงเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยดีกว่านะครับ สรุปแล้วนะครับ Samira เป็น ADC สาย combo กึ่งๆ สไตล์ Assassin นะครับ เหมือนกับ Katarina ผสมกับ Yasuo อะไรแบบนั้นเลยนะครับ ในความคิดของผมนะ เดี๋ยวเรามาดู passive กันดีกว่านะครับ passive ของ Samira เนี่ยค่อนข้างจะดีมากเลยนะ passive คือการที่เราใช้ skill ไม่ซ้ำกัน แล้วก็รวมกับการโจมตีปกติด้วยครับ จะเป็นการให้เกรด Samira นะครับ ตั้งแต่เกรด E ไปจนถึง S นะครับ ซึ่งทุกๆเกรดก็จะมอบโบนัสความเร็วเคลื่อนที่ด้วยนะครับ แล้วก็โจมตีได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ไกลนะครับ ก็คือจะใช้ทั้งปืนแล้วก็จะใช้ทั้งดาบนะครับในการต่อสู้ ซึ่งยิ่งตีใกล้ก็จะยิ่งตีแรงนะครับผม แล้วมาดูอันต่อไปครับ ต่อมา skill Q นะครับ skill Q เป็น skill ใช้การโจมตีแบบ 2 รูปแบบนะครับ ถ้าใช้จากระยะไกลเนี่ยก็จะใช้เป็นปืน แต่ใกล้ก็จะเป็นดาบนะครับผม ส่วน skill W นะครับ W skill ปั่นนะครับ เหมือน Wind Wall ของ Yasuo นะครับ การได้พวก R ของจินก็ได้นะครับ หรือว่าพวก skill shot แบบ เอสเรียลอะไรเงี้ยก็การได้ skill นี้แบบน่าเกลียดจริง น่าเกลียดแบบไม่ไหวแล้วนะฮะ skill E ของ Samira นะครับ skill พุ่งทำความเสียหายนะครับ ใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็ buff ความเร็วโจมตีนะครับ เวลาที่ Samira ได้ฆ่าศัตรูเนี่ย skill นี้ก็จะ reset ด้วยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าแบบสุดยอดความโกงเลยฮะ skill นี้ไปดู skill R ดีกว่า skill R skill R นะครับ ง่ายๆเลยฮะ สาดกระสุนออกไปแบบ โอ้โห แบบวงกว้างแบบ Katarina แต่ว่าเดินได้อะเดินได้ skill ได้แฟดได้อะแบบไม่รู้จะโกงไปไหนครับ แล้วก็จะตัดเกรดนะครับ ก็ยิ่งเกรดเยอะก็จะยิ่งแรงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ มันใช้จริงๆอ่ะก็จะเป็นแค่ S นั่นแหละ โอเค skill S ของเขาเนี่ยก็จะแรงมากๆนะครับ ใช้ปุ๊บทุกคนต้องหนีตาย แบบ โกงจริง ผมแบบยกนิ้วให้เลยอ่ะ ไม่ต้องถามนะว่านิ้วอะไร โอเค เดี๋ยวเราไปดู ข้อดีของ Samira ดีกว่านะครับ ข้อดีของ Samira นะครับ อย่างแรกเลยคือโกงดีครับ แต่อนาคตก็คงมี nerf แหละตามภาษาเกม LOL นะครับ ถ้าพูดถึงนะ เพราะว่าตอนที่เขาออกมาใหม่ๆเนี่ยต้อง nerf ด่วนเลยนะ แบบเป็น <laughs> เคสเร่งด่วนเลยนะ คือแบบโกงไม่ไหวแล้ว แล้วก็ damage แรงทั้งเกมนะครับ ตั้งแต่ ต้นจนจบนะครับ ต่อไปนะครับปัด skill ได้นะครับ ต่อไปก็คือ AOE ที่แบบสุดยอดโกงนะครับ Katarina ในคราบของ ADC นะครับ ต่อไปคือ Mobility สูงนะครับ เวลาที่เขาฆ่าได้เนี่ยเขาจะสามารถเก็บตกได้ด้วย คือแบบติตาน่าไม่รู้ว่าเล่นทำไมนะฮะ มีตัวนี้อยู่เล่นตัวนี้ดีกว่านะครับ ต่อไปข้อเสียนะครับเป็น ADC ที่ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงในการทำ damage ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ระยะยิงค่อนข้างจะสั้นนะครับ ถ้าเทียบกับ AD Carry ตัวอื่น แต่ว่าไม่ค่อยมีผลขนาดนั้นหรอกฮะ เพราะว่าประชิดตัวก็ได้ ต่อมานะครับ combo ในการใช้ ulti นะครับ ค่อนข้างจะยากนะครับ ถ้าพลาดแม้แต่ skill เดียวเนี่ยอาจจะทำให้เราตายได้เลย หรือว่าถ้าเราใช้แบบไม่ประคอง mana เนี่ย ulti เราก็ไม่สามารถจะใช้ได้นะครับ support นะครับที่น่าเอามาเล่นด้วยนะครับ แนะนำเป็นพวกตัว All In นะครับ เพราะว่า Samira เนี่ยเป็นตัวที่รีด damage ได้ไวและแรงมาก บวกกับ passive ที่เมื่อมีคนทำ CC เนี่ยจะทำให้ได้รับการโจมตีรูปแบบพิเศษนะครับ อย่างเช่นลีโอน่านะครับนอติลุส แพนทิออนอลิสตานะครับ พวกที่มีตัว CC หนาๆอย่างเงี้ยจับตายได้ แล้วก็มีข้อยกเว้นอีกตัวหนึ่งผมให้เป็นยูมิแล้วกัน เวลาที่ยูมิสิงร่างของเขาเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นโหมด god เลยก็ว่าได้ครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดู combo ต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วย gameplay กันนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสอน combo ทั้ง 3 combo ของ Samira ก่อนนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่า ulti เนี่ยต้องใช้ combo นะ ulti combo แรกนะครับ มาดูกัน A Q A W E W นะฮะ แล้วก็ R นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะง่าย combo ที่ 2 นะครับ ก็ ยากกว่าอันตะกี้นิดนึงนะครับ หรือว่าอันตะกี้ยากกว่าก็ไม่รู้ แต่สำหรับผมอันนี้ยากกว่านะ ตี W E Q นะครับ แล้วเราก็ตีอีกทีก็จะได้ ulti มา อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น combo ที่ 2 นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะว่าใช้ combo ไหน แต่ส่วนตัวผมเนี่ยมันแล้วแต่สถานการณ์ที่ว่าเราควรจะใช้ combo ไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู combo สุดท้ายกันก่อนดีกว่านะครับ combo สุดท้ายนะครับคือ A Q A นะฮะ แล้วก็ตวัดดาบเข้าไป แล้วก็ E W นะครับ E W แล้วก็กด ulti อันนี้ก็ค่อนข้างจะง่ายเหมือนกันนะฮะ คือประโยชน์ของ combo เนี้ยมันค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราสาด ulti เนี่ย ไอ้ W ของเราเนี่ยก็จะบล็อก skill ต่างๆด้วยนะครับ มันเลยแบบ ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้ใช้ combo นี้ซะมากกว่า อันนี้คือ combo ทีเด็ดนะ ไออันแรกอันที่2นี่ก็เอาไว้ฆ่าคนธรรมดา แต่อันเนี้ยคือเวลา team fight นะใช้อันนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู rune ก่อนเข้าเกมกันก่อนดีกว่านะครับ Samira นะครับก็จะใช้ rune แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม Samira นะครับ ตัวที่โกงที่สุดใน patch ปัจจุบันนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คือโดน nerf ไป2 patch แล้วนะครับ ในอนาคตก็น่าจะไม่โหดเท่านี้แล้ว โอเค เลเวล1นะครับ ปกติแล้วมันจะพยายามโซนโซนหน่อยนะครับ เพราะว่า Samira เนี่ยมันมีcancel animation skill Q นะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็ข้ามมันไปแล้วกัน ไม่เป็นไร Samira นะครับ มี ประสิทธิภาพในการดันมากนะครับ เวลาที่เขาไปยืนประชิด creep นะครับ แล้วกด skill Q เขาจะปล่อยดาบออกมานะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู คือมันจะช่วยดัน creep ได้เร็วมากนี่ เห็นไหม อย่างน้อยๆก็3ตัว โอเคครับ เลเวล2นะครับ โอเค นี่ รุนแรงครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของ Samira นะครับ ก็จริงๆคือ BF 2นะครับ แต่ว่าในเกมนี้มันเป็นจังหวะกลับบ้านที่มันไม่ได้นะ ก็ไม่เป็นไร เราออกอันนี้มาก่อนก็ได้ ถ้าได้ BF 2ใช่ไหมเลเวล6เนี่ย เราสามารถจะ solo queue อีกฝ่ายได้เลยนะครับ แต่ อันนี้ก็ไม่เป็นไรเราได้ไวเราต้องซื้อมาก่อนนะครับ เกมนี้ผมจะออกเป็น Essence Reaver แล้วก็เป็น Infinity Edge ที่ออกเป็น Essence Reaver เพราะว่า mana มันไม่ค่อยพอครับ เวลาที่มัน combo เนี่ย มันใช้ประมาณ 60-70% ถ้าเราไม่มี mana พอมันจะไม่สามารถ ulti ได้นะฮะ เวลาที่เรา combo เสร็จ Essence Reaver เลยเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ โอเค ยกอีกฝ่ายปัดกระสุนออก ตึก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  ไม่ตาย โอเค ปัดเข้าให้ ในตอนที่เราเป็นเกรด S นะครับ พลังโจมตีของเราก็จะแรงมากๆ ถ้าใช้ดาบนะครับ แล้วก็จะได้โบนัส Movement Attack Speed นะครับ ค่อนข้างจะโหดมากครับ เวลาที่ได้เกรด S นะครับ สกิล E ของเขาเนี่ย เวลาได้ค่าหรือว่า Assist เนี่ย สกิล E Reset นะครับ เหมือน Katarina เลย เป็นสกิลที่แบบค่อนข้างจะโกงนะ แบบ มันไม่สมควรมีอ่ะ มันให้ มันนอกจากจะแรงแล้วแบบ ไม่ไหวจริงอ่ะ ตอนที่เราเกิดแบบนี้ก็เจอหน้าก็ใส่ไปเลยครับ อย่าไปสนใจ เราแรงฮะ ตอนนี้ ยิ่งกว่าแรง ครับ ฆ่าหนึ่งตัว ระบาดไปอีก มีทำไมฮะ ตัวแบบเนี้ย มันโกงไหมอ่ะ คุณผู้ชมว่าโกงไหมอ่ะ โอเค ตอนนี้ได้ Essence Reaver มาแล้วครับ ทำให้เราเนี่ย ทำคอมโบง่ายขึ้นเยอะนะ คือแบบใช้มานาโดยที่ไม่ต้องสนใจมากนะ ว่าต้องแบบเซฟมานาไว้ประมาณไหน เพราะว่า Essence Reaver เนี่ยมันจะช่วยคืนค่ามานาของเรานะครับ เวลาที่เรายิงคีป เรียบร้อยครับ แบบนี้ โอเค ผมจะออกเป็นรองเท้ามาก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มความพริ้วนะ เรียบร้อย ปบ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  ปัดออก โอ้ย เกือบตายเกือบตายเกือบตาย โอเค ตายอยู่ โอเค ชิ้นที่3นะครับ ผมจะออกเป็น Bloodthirst นะครับ เพราะว่าเวลาที่ Samira มี Bloodthirst เนี่ย มันค่อนข้างจะ OP จัดๆเลยนะ แบบเอาไม่อยู่อ่ะ คือปกติก็เอาไม่อยู่แล้วนะ มี Bloodthirst นี่เอาไม่อยู่หนักกว่าเดิม แล้วแบบหยุดไม่อยู่จริงๆนะ คล้ายๆกับ Katarina ครับ ในเวอร์ชัน ADC นะครับผม แบบนี้ฮะ โอเค หลังจากที่ได้ Bloodthirst แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เรียกได้ว่าหาบวกไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ต้องกลัวแล้วนะว่าเราจะแพ้ใครนะ ตอนนี้คือแบบ หาบวกไปเรื่อยๆ เจอใครก็ใส่อย่างเดียว อีกฝ่ายลอยขึ้นมา ซีซีแล้วก็ยังใส่อีกฝ่ายลอยได้อีก เขาเจอจ๊ะเอ๋ เรียบร้อย รถ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรงหาดูเลือดก่อน ไป โอเค ส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะออกเป็นอะไรก็แล้วแต่เลยครับว่าจะออกเป็นอะไรก็ได้หมดครับ จะเป็น GA ก็ได้นะครับ จะเป็น Quicksilver ใหญ่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นอะไรแบบ แล้วแต่เลยอะชิ้นสุดท้ายนี่คือแล้วแต่จริงๆ คือของเต็มมันก็ประมาณนี้แหละฮะ 5 นี้ ปัดปัดปัดออก ปัดเอาหมุนปัดเอาหมุน ช็อตนี้แรงฟุดๆ <laughs> อีกทีถึงตะโกนว่าวินวอล <laughs> ใครมันคิดให้ ADB วินวอล อีกฝ่ายยังบ่น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสอนเล่น AD Samira นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตัวไม่โกงเลยเนาะ ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ EP นี้ก็เป็น EP สุดท้ายของการสอนเล่น LL AD Carry นะ ทุกตัวใน LL นะครับ AD Carry ทุกตัวใน LL โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็อยากให้ติดตามชมนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ